ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ ศักดิ์สายแคมป์จะพาทัวร์กับ เขาเรียกยาหยีน้องยาหยีนะน้องยาหยีน้องยาหยีนำทีมโดยผู้ใหญ่เอที่ว่าเอไม่มีทางครับนำทีมโอเคไปครับไปกันเลยเดี๋ยวเราไปตรงไหนตามไปดูนะครับไป ครับตอนนี้ออกเดินทางแล้วนะครับทุกคน นี่ครับเราจะไปเที่ยวป่าคอนบุรีนะครับ พื้นที่บริเวณที่ เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ติดกับป่าทับลานนู้นทางนู้นครับ ตอนนี้กำลังออกจากหมู่บ้านอยู่ ไปครับเดินทางกันเลย ครับตอนนี้ก็ออกมาจากหมู่บ้านแล้วนะครับกำลังเข้าบริเวณป่า ชุมชนนะครับผ่านป่าชุมชน แต่บรรยากาศป่าสวยมากเลย นี่ครับมีหนองน้ำให้ช้างเล่นด้วย โอเคครับไปเรื่อยๆนี่อะไรต้นไม้อะไรสวยจังเลย นั่น เป็นสะพานโค้งสวยมากเลย คนมาเยอะเลยครับ เข้ามาในป่า ทึบแล้วครับเห็น บริเวณนี้ก็ เคยมีนะครับพวกกระทิงนะครับแล้วก็พ่อใหญ่มาหากิน เราต้องขับไปช้าๆนะเผื่อเราเจอ ทางยากเลย ทางยากทางยาก แต่ว่าป่าสวยมากเลย มาแล้วครับ ยาหยีครับไปยอดยาหยี นี่นี่นี่ เอ้ยสุดยอดสุดยอด นี่ก็เดินตามรถแล้วครับ ยอดยาหยีไปถึงไหนแล้วนี่ สุดยอดครับสุดยอด โอ้จอดรออยู่นี่ อันนี้เป็นป่าท้ายอ่างเก็บน้ำเนาะ ครับ โอ้ก็มีรอยอยู่เด้นี่ มีรอยอยู่ รอ ถอยหลังไปถอยหลังไป โอเคขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โห
หัวใจวาย
ไปไปไป ครับดูรอยอะไรนี่นี่รอยพ่อใหญ่ นานแล้วนานแล้ว เมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้
น้ำมันใสแล้ว
น้ำหายขุ่นแล้วครับไปแล้ว พ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่เขาเดินมานี่ครับนี่ ไปไป เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นเก้งเลย ยาว ข้ามน้ำครับข้ามน้ำครับ แม่ยอดยาหยีได้ข้ามน้ำแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อยดีเรียบร้อยดี ทำอะไรนี่นะทำอะไร โอ้ย ไม่น่าเลยกู โอ้ยตายตายตายทำอะไรผู้ใหญ่จอดก่อนดิเดี๋ยวจะให้ดูอะไรนี่ จอดก่อนนี่จะให้ดูอะไรนี่มาดูลงมาดูดิ
โอ้ ลูกละพัน
ดูดูนี่ดูอะไรทำอะไรโอ้ยตายตายตาย งานเข่าแล้ว ดู ดู โอ้ยกูขับกับมอเตอร์ไซค์อีก ออกมาจากป่าแล้ว ชายป่าทีนี้ก็นอนได้นะครับแต่ว่าเราไม่นอนเราต้องนอนนู่นด้านใน ให้ห่างจากบริเวณที่พ่อใหญ่ลงมาหากินน้ำ พ่อใหญ่ลงมาแถวนี้นะ
น้องไม่ใช่นะ
สวยครับสวยอยู่ ดูรถจอดบนเนินก่อนรถจอดบนเนินนี้ เดี๋ยว จอดบริเวณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเดินดูทำเลก่อน ทำเลที่เราจะนอนกัน เนี่ยบริเวณนี้สวย แถวเนี้ยสวยผู้ใหญ่ เนี่ย ไม่ไกลหรอกแค่นี้ เนี่ย เพราะว่าเราหากางมองตรงนี้ได้ไงกางมองนี้ได้ เรากางมองหว่านแหตรงนี้ได้ ฟืนเพียบเลย บรรยากาศครับ สุดยอดเลย กำลังเดินหาที่พักอยู่ครับ เดี๋ยวดูทางนี้ก่อน ว่ามันเหมาะไหม ทำเลดีมากเลยตรงนี้ โอ้ สวยสวยสวย ทางฝั่งนู้นนะครับ ทางพ่อใหญ่ลงเห็นไหม ดินแดงๆ นี่ครับ บรรยากาศพื้นที่เราจะมานอน โอเคเลย อ่ะ เดี๋ยวไปหาที่พักดีกว่า ตรงนี้ไกลรถไป รถจอดอยู่นู่น น่าจะนอนได้ครับทีนี้ โอ้ ป่าไผ่แถวนี้น่าจะเป็นพ่อใหญ่มานอนนั่นนี่ บริเวณนี้ได้ครับ นี่ ตรงนี้ ครับ ตอนนี้ก็ได้สถานที่ที่จะตั้งแคมป์นะ นี่ บริเวณนี้ครับนี่ เดี๋ยวไปเอารถขึ้นมา สถานที่ตั้งแคมป์ นอนตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะได้เคลียร์พื้นที่ตั้งแคมป์เสร็จแล้วหาฟืนครับ เดี๋ยวฝนมา เราต้องกางไฟชีตก่อน นี่ครับ ตอนนี้เราก็แคมป์เราเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆ แคมป์เนาะ บรรยากาศนี่ตอนนี้แดดออกตอนเย็นเนี่ย โอ้ สวยครับ สวย เห็นไหม ด้านท้ายของอ่างเก็บน้ำทับครัวนะครับนี่ นู้นเป็นตอไม้อยู่ในน้ำเต็มเลย สวยครับ นี่เลยบรรยากาศสุดยอด มานอนสุดท้ายสุดของทับครัวเลยครับ นี่ตรงนี้ฝั่งที่เรานอนนี่เป็นป่านะครับ เป็นป่า แคมป์เราอยู่ตรงนี้นี่ครับ นี่ แคมป์เราอยู่ตรงนี้ กำลังหุงข้าวแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวทำกับข้าวกัน วันนี้มีไก่นะครับ ไก่มาสองตัว เดี๋ยวไปดู มีผลไม้ครับกล้วยป่า หม้อข้าวกำลังเดือดครับเสียงหม้อข้าวกำลังเดือด
ขออนุญาตลอง
อันนี้เปใหม่นะครับเปใหม่กระเป๋าใหม่ครับวันนี้ลุย
เป้ใหม่เป้าใหม่
ขี้โคลน
ไฟจี๊ดใหม่
บรรยากาศด้านหลังแคมป์นะครับ เป็นป่า ที่มีต้นไม้หนามาก
เอาดิอย่าง เองว่าไงนี่กลางเดือนไหม
สุดยอดเลย
นั่งเมาส์มอยกันดีกว่า ทำอะไรกินเนาะหมูนี่
โอ้ ข้าวน่าจะสุกแล้วล่ะครับ
ยัง ไม่ต้องไปทุ่มเทมาก
ในป่าบรรยากาศสุดยอดเลย
ปล่อยไว้เลย ใครอยากได้ก็เอาไป
พ่อครัวประจำทีมนะครับนี่ ไปดูกันทำอะไร มาดูครับมาดูครับดูครับ นี่เลยไก่เป็นตัวเลยครับ <laughs> สองตัวเลย เราจะ อู้หนึ่งตัวย่างหนึ่งตัวใช่ไหม ข้าวสุกแล้วครับตอนนี้ ยกมาวางข้างๆ อันนี้เราจะ อุเขาเรียกอุไก่ ไก่บ้านเนาะ สองตัว ไก่อุไก่อุไก่อุไก่ เอาน้ำมาใส่เป็นอุไก่ ใส่น้ำแล้วก็ใส่เครื่องปรุง
ใส่มากไหม
ประมาณครึ่งครับประมาณครึ่ง
ไม่ขึ้นแล้ว
อีกนั่นแหละนั่นแหละหมดเลยเออ โอเค นี่ครับกับข้าวเราวันนี้ อุไก่ พ่อครัวครับ ทำกับข้าวอยู่ ในป่านะครับบรรยากาศนี่ติดน้ำเลย บรรยากาศบริเวณหน้าแคมป์นะครับ ยามเย็น นู่นเลย วิวดีมากเลย สวย ทำเลดี หาปลากินก็ได้นะครับแถวนี้มีปลาเยอะเลย นี่เรานอนข้างบน นู่นครับ บรรยากาศสุดยอดดิ เดี๋ยวกลางคืนจะออกมาส่องดูพ่อใหญ่ ถ้าเขาจะมาเขาจะมาบริเวณนี้เห็นไหมดินแดงๆนะครับแดงที่เขาลอยเขาลง กลางคืนส่องดู ถ้าได้ยินเสียงแปลกๆก็น่าจะใช่ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเย็นเนาะ นี่ มี อุไก่นะครับ อุไก่ภาษาโคราชอุไก่ ครับ แล้วก็อะไร ผัดหมู ลูกหมูเนี่ย
ผัดซี่โครงหมู
ผัดซี่โครงหมู เอาแค่สองอย่างครับวันนี้เอาสองอย่าง เดี๋ยวกลางคืนจะหาปลาอีกครับ เดี๋ยวตอนเช้าว่ากันใหม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ ตอนนี้เรากินข้าวกันก่อนดีกว่า ไป ลุย
คันนี้แล้วที่จะเอาอะไรมาใส่มาชมพูที่แรกน่ะ มันใช้ได้เดี๋ยวนี้ พอปุ๊บเลยเสือกดีเฉย สืบไปสืบมากลายเป็นรถที่เขาทำเนี่ยเลยยังไม่ได้ใช้งาน รถเขาปั้นพร้อมใช้งาน ปามขึ้นเย็นยังวะ ปามขึ้นเย็น นี่กลางมองตัวนี้ติดอย่างดี
กลางขามนู่นเนาะ ขามนู่น ขามนู่น
ติดอย่างดี เพราะตอนบ่ายป๋ามันนอน
นี่มันเขาดีหมดแล้วเนาะ
ต้องเอาอย่างนี้นะ มุ้งมาผู้ใหญ่ มุ้งวาง โอ้โห เสื้อขนาดวางอยู่ เรือเอามาเถอะหนุ่ม เรือใครก็ได้ ขับมา รู้จักกันหมดเลย เติมน้ำมันให้เขาเอา
เดี๋ยวเอาไหม
อะไร
เรา
พักก่อน
เสียงนก เสียงนก หาที่นอนแล้ว หาที่นอน บรรยากาศเนาะ นกนอนอยู่ฝั่งนู้นตรงข้าม บรรยากาศช่วงค่ำนะครับ ของแคมป์เราวันนี้ ก่อไฟไว้สองกองนะครับ ด้านบนกับด้านล่าง กันไว้สองทาง แล้วก็นอนอยู่นี่ แต่ว่าถ้าพ้นจากแสงไฟแล้วมองไม่เห็นนะ มืดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวนั่งคุยกันไปพลางๆ นอนเปลคุยกันไปพลางๆ ถ้าหากมีอะไรน่าตื่นเต้นตอนดึกๆ เดี๋ยวจะลุกขึ้นมาถ่ายให้ดู โอเคครับ พักผ่อนก่อน บรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับ โอ้ เดินยากมากเลย ไปดูฟืน ใส่ฟืนไว้เยอะๆ ป่าสุดยอดเลย ป่านะ ทึบมากเลยครับ สุดยอด ป่าทั้งนั้น ต้องใส่ไฟไว้เยอะครับ ได้พักผ่อนละ ใส่ฟืนให้เยอะ นี่ครับ เรานอนตรงนี้ เอาคันนี้มา แคมป์เราสามคนครับวันนี้ ค่ำคืนนี้ตรงนี้สามคน ไฟก่อไว้ด้านหน้าอีกกอง ด้านหลังหนึ่งกอง ด้านหน้าหนึ่งกอง โอ้ เราลุกไปทำอะไรอีกแล้วเนี่ย ไปดูสิ <laughs> พ่อครัวทำอะไร โอ้ ย่างหมูครับ หมูย่าง หมูย่าง แล้วตอนเย็นกินไก่เนาะ โอ้ สีสวยด้วย ดู น้ำมันตกแช่แช่ โอ้ อากาศเริ่มเย็นแน่นอน แป๊บเดียวเสียงแหบเลยเนี่ย นะครับ มาครับ กินหมูย่างตอนดึกเด้อ
เอาอยู่แล้ว ผอ. เอาอยู่แล้ว คิดว่าทำอยู่แล้ว
หมูย่าง หมูย่าง
แนะนำ ผอ. ทำเป็น ป่าเวียนน่ะ เวียนโรงเรียน ในพื้นที่บริการ ทำเป็นผ้าป่าเวียนจะดี ทำเป็นผ้าป่าเวียน
ยอด ตี 4กว่าแล้วครับใกล้สว่างแล้ว ไฟดับไปนานเลยกี้ ยังไม่ตื่นกันเลย มองไม่เห็นอะไรเลย ควัน ใกล้สว่างมันมีหมอกเลยเนาะ เช้าแล้วครับ
ก็ดีเหมือนกันนี่ครู
บรรยากาศสุดยอดมากเลยตอนเช้านี่ คืนหลับสบายครับไม่มีอะไรมากวน เดี๋ยวทำกับข้าวเสร็จ กาแฟเสร็จสายก็จะเคลื่อนย้ายแล้วครับ
ต้องกลัวเราจะตื่นบ่อย
บรรยากาศยามเช้านะ ตื่นกันหมดแล้วครับนี่ เตรียม แก้วกาแฟกันแล้ว นี่ครับบรรยากาศแคมป์เรา
ร้อนแบบ
เมื่อคืนหลับสบายกันครับ ก่อไฟไว้2 กอง 3 กอง
บ่ได้ดอก
เสียงไก่ป่าขันอยู่ฝั่ง ได้ยินแว่วๆ เราจะเดินไปดูตรงนู้นครับเดินไปดูตรงมุมโค้ง ว่ามีพ่อใหญ่ลงมากินน้ำไหม เดี๋ยวเดินไปดูกัน แต่ว่าเสียงไก่ป่าขันแบบนี้ไม่น่ามีนะ เพราะถ้ามีสัตว์ใหญ่ลงมาไก่จะไม่ขันนะครับ จะเป็นกระตากกระตาก หลายตัวนะครับนี่ โอ้ไก่ป่าเลยเยอะมากเลยเสียงขันเยอะเลย โอ้เป็น10เลยครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าเนาะ
หมอกขึ้นด้วย
เดี๋ยวกินกาแฟกินข้าวเสร็จแล้วก็เตรียมตัวเก็บของ เดินทางต่อครับ ไปที่ น้ำตกพลานไซ ไปสำรวจพื้นที่อีกที่หนึ่งที่เราจะไปตั้งแคมป์กันอีกภายในทริปหน้าเนาะทริปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จกินข้าวเสร็จก็จะเก็บของกลับแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ
เพลินไพรสตอรี่